เรื่องใครกันที่ตอบกลับมา ตุ๊กเป็นบัณฑิตจบใหม่ หลังจากเรียนจบตุ๊กก็ได้เข้าทำงานที่บริษัทเป็นครีเอทีฟโฆษณาแถวพัฒนาการด้วยความที่เป็นคนอัธยาศัยดีและตั้งใจทำงานจึงเป็นที่รักของคนในแผนกแต่เพราะรุ่นพี่ที่ทำงานมักชวนไปสังสรรค์หลังเลิกงานบ่อยๆทำให้ตุ๊กไปทำงานสายอยู่เป็นประจำจนถูกเจ้าของบริษัทตักเตือนพอโดนบ่อยๆเข้า ตุ๊กจึงตัดสินใจลาออกไปทำงานใกล้บ้านแถวพระราม2แทน หลังจากตุ๊กลาออกไปก็ยังติดต่อกับพี่ที่ทำงานเก่าอยู่ช่วงนั้น Facebook ก็เพิ่งจะมีในไทยและตุ๊กก็มีเฟซเหมือนกันแต่นานๆถึงจะโพสต์สักทีส่วนใหญ่เขามักจะชอบเช็คอินตามสถานที่ต่างๆที่ไปเที่ยวโพสต์เรื่องส่วนตัวบ้างปัญหาครอบครัวบ้างรวมถึงเรื่องสุขภาพด้วยหัวหน้าที่ทำงานเก่าชื่อต้นมักจะเข้าไปเขียนให้กำลังใจจนกระทั่งต้นลาออกไปทำงานที่อื่นก็ไม่ค่อยได้ตอบโพสต์ของตุ๊กแต่ก็ได้ข่าวว่าตุ๊กสุขภาพแย่เพราะกินเหล้ามากจนกระเพาะทะลุจริงๆแล้วในช่วงที่ทำงานอยู่ด้วยกันตุ๊กก็มีอาการของคนสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วมักจะไอบ่อยๆและตาแดงกล่ำมาทำงานตลอดบางวันก็บ่นว่าปวดหัวจนกระทั่งวันหนึ่งตุ๊กเช็คอินที่โรงพยาบาลและโพสต์ว่าเป็นมะเร็งนะต้นเห็นข้อความนั้นก็อึ้งอยู่เหมือนกันแต่เพราะทำงานยุ่งอยู่จึงทำให้ไม่ได้ติดต่อและไม่ได้ติดตามว่าอาการของตุ๊กเป็นยังไงบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่งที่พอมีเวลาว่างต้นก็ส่งข้อความไปใน inbox ถามว่าเป็นยังไงบ้างคิดถึงแต่กว่าตุ๊กจะตอบก็ผ่านไป 3-4 วันและตอบสั้นๆว่า ไม่ค่อยดีครับพี่ต้นจึงส่งข้อความไปให้กำลังใจ และทิ้งท้ายว่าถ้าพอมีอะไรที่พี่ช่วยได้ก็บอกเลยนะจากนั้นก็ห่างการคุยกันไปอีกสักพักเพราะที่บริษัท ห้ามไม่ให้พนักงานเล่น Facebook ในเวลางาน หลายเดือนผ่านไปต้นถึงได้เข้าไปใน inbox ก็เห็นข้อความที่ส่งมาจากตุ๊กโดยเขียนว่าขอบคุณพี่ต้นมากครับซึ่งข้อความเพิ่งส่งเข้ามาไม่ถึง10วันต้นจึงส่งไอคอนยิ้มกลับไปแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรต่อหลังจากวันนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งต้นได้มีโอกาสเจอเพื่อนร่วมงานอีกคนที่เคยทำงานกับตุ๊กจึงได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบไปเรื่อยเปื่อย และต้นก็ถามว่า มีใครได้ติดต่อหรือไปเยี่ยมตุ๊กไหม ไม่รู้เป็นยังไงบ้างพอเพื่อนๆได้ยินก็รีบบอกว่าตุ๊กมันเป็นมะเร็งในสมองตายไปตั้งแต่3 เดือนที่แล้วแล้วพอต้นได้ยินก็ตกใจที่รู้ว่าตุ๊กตายแล้ว แต่ก็พอนึกขึ้นได้ว่าเพิ่งมีข้อความตอบกลับจากตุ๊กเข้ามาในเฟซเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจึงรีบเล่าให้เพื่อนฟังพร้อมกับเปิดข้อความให้ดู เพื่อนๆยืนอึ้งและมองหน้ากันเพราะต่างก็สงสัยว่าใครที่ตอบข้อความนั้นกลับมาหาต้นเช็ควันที่ตุ๊กตอบข้อความเพื่อความชัวร์อีกทีแต่ข้อความก็ระบุชัดเจนว่าเพิ่งส่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพื่อนต้นเลยบอกว่ามีคนอื่นใช้เฟซของตุ๊กหรือเปล่าต้นจึงบอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะเท่าที่รู้จักกันมาตุ๊กเป็นคนรอบคอบเรื่องรหัสผ่านของตัวเองมากสมัยที่ทำงานอยู่ด้วยกันตุ๊กยังเคยแนะนำให้ต้นเปลี่ยน password ATM และ password คอมบ่อยๆด้วยต้นจึงมั่นใจว่าไม่มีใครเอาเฟซของตุ๊กไปใช้แน่นอนหลังจากวันนั้นต้นก็เริ่มสืบเรื่องจากเพื่อนๆของตุ๊ก และถามว่าโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ของตุ๊กมีใครใช้ต่อไหมปรากฏว่าเป็นพี่ชายของตุ๊กที่เอาคอมและโทรศัพท์มือถือของตุ๊กไปใช้ต่อซึ่งพอไปถามพี่ชายเขาก็บอกว่าทั้งคอมและโทรศัพท์มือถือได้ format ล้างเครื่องใหม่ไปหมดตั้งแต่ตอนที่ตุ๊กตายใหม่ๆแล้วต้นได้ฟังคำตอบแบบนั้นในใจก็เกิดคำถามเดิมๆแล้วใครล่ะที่ตอบข้อความกลับมายิ่งไปกว่านั้นมีอยู่วันหนึ่งที่หน้าวอของตุ๊กมีการเช็คอินที่บางแสนผ่านไปอีกเดือนก็มีการเช็คอินที่หัวหินซึ่งน่าแปลกเพราะตอนที่ยังมีชีวิตตุ๊กเป็นคนชอบเที่ยวทะเลมากต้นจึงตัดสินใจส่งข้อความไปใน inbox ของตุ๊กว่าใครที่ใช้เฟซของตุ๊กอยู่ตุ๊กตายไปแล้วเลิกใช้เถอะปรากฏว่าไม่มีข้อความตอบกลับมาแต่เฟซก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ครั้งสุดท้ายที่เขาเห็น คือมีการเช็คอินที่ห้างแถวพระราม2จนต้นรู้สึกว่ามันหลอนไม่เลิกเขาจึงกด unfriend ไปเพื่อจะได้ไม่ต้องรับรู้อะไรอีกจนพอมีวันหยุดเขาก็มีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดช่วงที่กรวดน้ำเขาก็นึกถึงตุ๊กและขอให้ไปสู่สุคติและบอกว่าอย่าโกรธกันที่เขา unfriend เฟซบุ๊กพอคืนนั้นกลับไป เขาก็ฝันเห็นตุ๊กเดินอยู่ในสวนสาธารณะต้นนั่งอยู่ริมน้ำจึงตะโกนเรียกตุ๊กที่เดินอยู่อีกฝั่งตุ๊กก็หันมามองยิ้มให้แล้วก็เดินจากไป ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรอาจจะเป็นไปได้ว่าตุ๊กมาลาแม้จะผ่านมาหลายปีแล้วแต่พอนึกถึงข้อความใน inbox เขาก็ยังขนลุกไม่หายต้นเชื่อว่าป่านนี้ตุ๊กคงไปผุดไปเกิดแล้วแต่พอนึกถึงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในช่วงที่ทำงานอยู่ด้วยกัน ก็รู้สึกเสียดายที่ตุ๊กอายุสั้นไปส่วนข้อความใน inbox จนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังคาใจอยู่ว่าใครกัน ที่ตอบกลับมา